สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้จะพามาชม nova แต่งสวยครับผม เป็น nova ครับ ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ เราจะมาดูว่าของแต่งมีอะไรบ้าง มาดูกันครับผม นี่เป็น nova R ครับผม R ของแท้ ก็จะใส่ ข้อต่อโช้คสแตนเลสนะครับผม ปั๊มชุบโครเมียม กระจกเป็นกระจกแต่ง กระจกทรงคลาสสิกทรงโบราณครับ ใส่ล้อทอง ของ US ครับผม เป็น 1.6 นะครับ ใส่น็อตทอง เป็นสายถักของเอิร์นครับผม ก็พอใช้อยู่ยี่ห้อนี้ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ ยังไม่ทำสี โช้คหลังจะเป็นชุบโครเมียมครับ สติ๊กเกอร์เป็นของ Nova RS Super นะครับผม มันเข้ากันกับสีฟ้า บังโซ่ก็เป็นอลูมิเนียม พักเท้าก็เป็นพักเท้าสี สเตอร์เบอร์ 32 ครับผม เป็นเบอร์ 420 ดูครับ เราจะมาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เครื่องเขาจะ ดัง เสียงยังไงครับผม เป็นไงครับ ถ้าใครมี nova ก็ทำแบบนี้ก็สวยนะครับผม งบประมาณก็ไม่เยอะ ดูคลิปนี้แล้ว จะติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับ วันนี้จะพามาชม nova แต่งสวยครับผม จะเป็น nova ครับ ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ เราจะมาดูว่าของแต่งมีอะไรบ้าง มาดูกันครับผม ตัวนี้เป็น nova R ครับผม R ของแท้ ก็จะใส่ ข้อต่อโช้คสแตนเลสนะครับผม ปั๊มชุบโครเมียม กระจกจะเป็นกระจกแต่ง จกทรงคลาสสิกทรงโบราณครับผม ใส่ล้อทอง ของ US ครับผม เป็น 1.6 นะครับ ใส่น็อตทอง เป็นสายถักของเอิร์นครับผม ก็พอใช้อยู่ยี่ห้อนี้ เครื่องจะเป็นเครื่องเดิมนะครับผมยังไม่ทำสี โช้คหลังจะเป็นชุบโครเมียมครับ สติ๊กเกอร์เป็นของ Nova RS Super นะครับผม มันเข้ากันกับสีฟ้า ลังโซ่ก็เป็นอลูมิเนียม พักเท้าก็เป็นพักเท้าสีสเตอร์เบอร์32ครับผมเป็นเบอร์420ครับ เราจะมาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับว่าเครื่องเขาจะ ดัง เสียงยังไงครับผม เป็นไงครับ ถ้าใครมี nova ก็ทำแบบนี้ก็สวยนะครับผม งบประมาณก็ไม่เยอะ ดูคลิปนี้แล้ว กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ